วันนี้อากาศดีค่ะ บ่แล่นบ่ค่ะ มาเบิ่งความฝันค่ะพี่น้อง ความฝันของแม่น้อยค่ะ <laughs> มานั่งหัวเราะ สามีเพิ่นแล่นคือเด็กน้อยแล่น แล่นลงท่งค่ะ <laughs> ความฝันของแม่น้อยค่ะ กะมาเบิ่งพื้นที่ค่ะ เพิ่นประกาศขายค่ะพี่น้อง ถามว่าแพงบ่ แพงนะคะ กะ 4 ไร่ค่ะ 4 ไร่ค่ะ ก็บ่ฮู้ค่ะว่ามันเป็นดินที่เพิ่นบ่เฮ็ดหยังเลยค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้านี่ โอ้ สุดยอดค่ะ อากาศดีค่ะ อากาศดี มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งนะคะ ป่า สามีเขาไปย่างเบิ่งป่า แม่น้อยอยากเข้าไปค่ะ ไปบ่หยังดอก ไปเบิ่งเห็ดเนาะค่ะเนาะ ป่านั่นก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของเฮานำคือกันค่ะ ป่าน่ะ 2 ไฮ่เนาะค่ะ หม่องที่โล่งหม่องย่างมานี่ก็ 2 ไฮ่เนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะ เบิ่งลาดเลาไว้ค่ะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิซื้อบ่ซื้อคือกันค่ะ บ่ฮู้กันค่ะ แพงนะคะ ค่อนข้างที่จะแพงค่ะพี่น้อง ก็ด้วยความฝันอยากได้อยากมีที่ดินเนาะค่ะเนาะ 4 ไร่ ถ้าเกิดมีหยังเกิดขึ้นก็ให้เด็กน้อยผู้บ่าวคนละไร่เนาะค่ะ วางแผนไว้ค่ะ ให้ลูกสร้างเฮ็ดไว้ให้ลูกนะคะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าลูกสิมาอยู่บ่อยู่ก็บ่ฮู้คือกันนะคะพี่น้อง ค่ะ ถ้าเบิ่งว่าสามีกลับมาเพิ่นสิว่าจั่งใดแหน่ ย่าง ท่าทางขี้ดินก็สิโอเคอยู่ค่ะ คือสิบ่มีมดมีหยังเนาะค่ะ มีแบบว่าดินโลมนะคะ แต่ว่าต้นไม้ต้นหยังต้นไหลขึ้น คือเบิ่งเป็นตาคือแบบว่าเป็นขี้ดินโลมนะคะพี่น้อง ต้นไม้หลังข้างหลังติค่ะ สุดยอดค่ะ ต้นไม้ไอริสค่ะ ค่อนข้างที่เติบโตช้าค่ะ Irish tree มาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้อง ตามแม่น้อยมาย่างเบิ่งค่ะ พื้นที่ไว้ นี่ค่ะ อ๋อ มันคือบ่ 4 ไฮ่บ่คะ หม่องที่บ่มีต้นไม้นะคะ ไปเบิ่งกันค่ะ ย่างมาค่ะ มาค่ะ มาย่าง อาจสิเวียนหัวนะคะ พี่น้อง บ่ได้เอาไม้กันสั่นมานำนะคะ โอ้ย วิวอยู่ค่ะ วิวงามอยู่ค่ะพี่น้อง วิวอยู่ทางนั้นค่ะ ตั้งเฮือนไว้ทางไหนหนอ ป๊าด บ่ทันได้มาอยู่ตั้งเฮือนไว้แล้ว <laughs> ความฝันของคนบ่มีไฮ่มีนาเนาะค่ะ แดดขึ้นทางนี้ค่ะ อันนี้แดด อันนี้ทางตะวันตกทางนี้ค่ะ แดดขึ้น โอ้ย ถืกไอแดด มีแฮงค่ะ ดินค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ รถเข้ามา มีรถเขาแล่นเข้ามาอยู่ค่ะ รถแล่นเข้ามาแบบว่า อาจจะเป็นว่าคนมาถ่ายรูป วิวค่ะ วิวงามอยู่ค่ะพี่น้อง วิวอยู่ค่ะ วิวค่ะ โอ้ย วิวอยู่ค่ะ วิว วิว ตื่นเช้ามาแนมทางนี้เนาะค่ะเนาะ เออ ค่ะ โอเคอยู่ ได้วิวอยู่ค่ะ โอ้ แม่นอยู่ ตั้งเฮือนมาทางนี้เนาะค่ะเนาะ หันหน้ามาทางนี้ โอ้ย มาพี่น้อง มาเบิ่งอนาคตแม่น้อยค่ะ ความฝันของแม่น้อย บ่แน่ใจว่า 4 ไร่นี่ทั้งหมดนี่บ่นะคะ แม่น้อยก็บ่แน่ใจค่ะ ธรรมชาติเงียบดีค่ะ ป่าหลังต้นไม้ ถามว่า 4 ไร่บ่ส่ำนี้ แม่น้อยบ่แน่ใจค่ะ อุ้ย อันนั้นพาเขามาย่างป่า สำรวจเบิ่งป่าค่ะ สามีเพิ่นว่าเขามาได้แค่นี้ เขาไปเลิกกว่านี้บ่ได้เพิ่นว่าซี้นะคะ ก็เขาไปเลิกบ่ได้คือเพิ่นว่าอีหลีค่ะ ป่าหาเห็ดในอนาคตของแม่น้อย อีกใช้เวลาโดนเติบค่ะ คิดว่าถ้าได้ที่พื้นที่ตรงนี้นะคะ ได้แค่นี้ค่ะ ไปบ่ได้ค่ะ 4 ไร่บ่ แม่น้อยบ่แน่ใจค่ะ เพิ่นว่า 4 ไร่เนาะค่ะเนาะ จะ 4 ไร่จำหม่องนี้บ่ แม่น้อยบ่แน่ใจค่ะ แต่ว่าเบิ่งเท่านี้ก็ แม่ว่า แม่น้อยว่า 2 ไร่ค่ะ 2 ไร่กว่าๆ ไปกันค่ะ